สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า มาดูเห็ดกันเข้าป่าวัน เกือบเกือบเที่ยงค่ะ วันเสาร์ค่ะเมียน มามาเบิ่งเห็ดกันพี่ โอ้โห เห็ดเหลืองดอกแรกนะจ๊ะ สวยๆนะ เดี๋ยวค่อยตัดขานะคะ มากันน้องน้อยก็ลีโอค่ะวันนี้ ขากล้องมามานำนะคะ ลืม ได้ยาง ลืมยางแม่นแม่ขวัญเนี่ยแหละค่ะ โพดโพของคนขี่ลืมค่ะ เมืองทางเลยค่ะ ทางกับน้ำน่องเจาะแจะเจาะแจะเลยนะคะ ฝนดีจน สวัสดีค่ะ มาทางหลัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกค น น้องน้อย
ลิโอสวัสดีครับด้วยลูก
ผมด้วย ผมด้วยเรียวบอก
เอาแลนแลนแล้ว
ห้าวหาวเป็นหลานมือ ห้าวหาวเป็นหลานมือเจ้าล่ะหาวค่ะ เขาตัดปลาหมดค่ะ ปกติแถวนี้ก็จะมีเห็ดดำนะทุกคน แต่ว่าเขาตัดปลาเปลี่ยนเอิดเติดย่างเขามาอีก ไกลเติบ
พาไปซองปลาครับแต่ดอกนี้ก็แก่แล้วนะ ที่เราเก็บเนี่ย โอ้ บานเทเลยเลยจริงๆมาตะกร้าเดียวก็ได้นะเนี่ย
คนหนึ่งถือกล้องไง มาทิมไว้ตะกร้า
ว้า
มันสิเสีย
มันสิเสียลืมมอง
บ้า ยากะสิบยางออกมาหมองเก่า เอา น้ำท่วมครับไปยังไงล่ะเลี้ยว
ขึ้นข้างบน มาลงมาตรงนี้
โอ้โห
เอาน้ำขึ้นท่วมละบัดนี้
น้ำท่วมทางอะน้ำท่วมทาง มีหนาบ่มีคนไป
เลิกบ่
ประมาณนี้แหละ ไม่เห็นแม่ควันไม่ถูน้ำ
คือบ่เห็น
<laughs> ได้ยินว่าเสียงน้องหน่อยโอ้หมื่น <laughs> ฟังดูน้ำ น้ำนองน้ำนองถนนนี่กลายเป็นห้องน้ำไปเลย
นี่ไง
เอาเขามา
เราอุตส่าห์มารดน้ำไว้
ป้าดเห็ดแม่
เฮ็ดอย่างหัน
เห็ดเพิงขาไล่ไหมพี่น้องจ้ะเบิ่งเบิ่ง
ป๊าดดอกน้อยๆน่ะนี่
เออ มีแต่ดอกอ่อนๆค่ะเพิงขาลายนะ เนี่ย
รู้เห็ดปวกยายอ่ะ
แม่เพิงขาไล่ไหมพี่ดอกนึง อุ้ยดอกไงสองดอก น่ารักมาก วินหอยแล้วหลานไส้ไหมเจ้า ให้ปลวงนะทุกคน อืมเห็นไหม โอ้ย แต่ว่าเห็นบ่ง่อมพะล่าม ดอกนี่ว่ามันสิได้ตุ่มๆบ่ได้ โอ้เผิงขาไล่ครับเนาะ
เนี่ยหัวจุ้มๆอยู่ตรงเนี้ย
โอ้ขาไล่ หัวสมค่ะ เพ้อเว้อเลย แต่ว่าก็แก่นะทุกคน ไอ้นั่น ไอ้นี่แฝดเห็ดพิษ เห็ดไข่มุกนะ
ขวัญ กินเรียบร้อย
ฮะ
ตอนนี้ก็เต็มตรงน้ำนะ
เอา
น้ำไปบ่ได้มันเลย
ทางขาดค่ะทางขาด <laughs> โอ้ย ไปทางนั้นเหรอลูก โอ้ยโอ้ย
เอาเข้ามาทางนี้ได้ล่ะรอยคนเดินอยู่เนี่ย
ว่า ไม่ได้ดูบูน้ำอ้า <laughs> เอาเฮ็ดเท่าแหม่
พุ่นพุ่น
อยู่นี่ก็มีนี่
เอามันบ่มีแหน่น้ำท่วมแหม
อย่าว่ามันสิได้งมเฮ็ดอีก
นั่นน่ะเด็ก โอ้ยในป่าน้ำก็คงเต็ม
โอ้ยหัวเห็ดปลวกค่ะ งามอยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวขากลับมาค่อยมามาเบิง
เล่าเรื่องที่พี่เขาหกร้อยเก้าเก้า
โอ้ยนี่ไงเห็ดปลวกอย่างงาม กิโลละเจ็ดร้อยไหมหกเก้าเก้านะประมาณกี่บาท
เออเห็ดปวกเห็ดแครอท
จะสาม โลละสองพันสามพันแหม
เห็ดขาส้ม
เออ มีเห็ดเผิงขาล่ายหัวสมนะ
เดี๋ยวสิ เออ
แล้วก็เห็ดแครอท แล้วก็เห็ดปลวกค่ะซุ้มนี่โลหกร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าพุ่นเลยโลเจ็ดร้อย
เออก็ตีไปเจ็ดร้อยเนี่ย
เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด
ป้าดแต่
หูโลละสองพันกว่าบาทแหม
ออกแค่ ใช่
เออ
ลงดิ
เขาขายในห้างอะนะ
เออ
แต่ว่ามันแถวนี้บ่มีผู้รับซื้อไงเสียใจด้วย <laughs> ถ้ามีผู้รับซื้อจะได้เก็บขายอู้ยได้เห็นไหม
อืม
รุ่นหัวส้ม แต่ที่เห็นขายมีแต่ดอกหัวแบบ
อย่าดอกกำลังสวยเขาไปหาที่ไหนเขาเพาะป่ะ
หัวไม่ขีดอ่ะ ตุปูติปีโอ้ยในป่าเยอะแยะอยู่ปีนี้น่ะ
หรอ แต่เขาไปหาได้แบบสวยมากเลยอ่ะทุกอย่างคือแบบหัวจุมจูมเบิดแหมแล้วเห็ดแครอทอ่ะ
เออ เออเขารับเฉพาะหัวจุ่มๆเนาะ เพราะว่ากระสันมันสิแก่ก่อนเนี่ย
เออเห็ดแครอทเขาหามาว้ากูเตะอันกูย่างไปก็สิเตะฮะหรอก
เออ
หลายให้
เห็ดแค่หลอดเนาะไม่คอนเก็บว่าน
เออ
เมื่อก่อนเออ
เก๋บอกว่าอร่อยมากว่าสัน
ใช่ไหมแครอทอ่ะ
แล้วก็บอกว่าเห็ดกินหลายๆเหรอ
เออ โอ้ยเห็ดแพงเนี่ยนี่วะเนี่ยนั่งบกล้าหยิบเอาไปหลายๆว่าดอกเห็ดแพงอยู่ห้องบ่มีหม่องขายแพงได้แค่ซ้ำนั่นนะท่าน <laughs> เนี่ยมิตรรุ่นจังซี่ค่ะเขาขายกัน เขาขายกันโลละสองพันกว่าบาทนะ
โอ้ยเจอแล้วสองดอก
โอ้โห สวยมากนะทุกคน
ยังวันนี้นึงแหม
กล้องแม่ขวัญคือมั่วๆมือนี่
ไอ ลีโออย่าไป
เอ้า กล้องพี่ทำไมมัว แตกแล้ว ตัดขาด้วย
อยากตะคาอีก
เอ้าอย่าขูดเลี้ยวลูก
ลีโอรู้ไหม ว่าเราต้องเก็บ
เก็บเก็บเข้าข้าวได้ขายโลสองร้อยมัน ไหนจะกิน
บอมีมีแซ่ตู้เย็นกินอยู่เอาไปขายรถ ได้เทกได้หมานแล้ว
ยังสงสัยอยู่เขาจะไปทางใดกันเนาะ ไปทางนั้นแหละน้อย ไป <laughs> น้ำขังทุกตรงครับ
อุ้ย
มันจะขวมลงมาแนวตาตามา
อ๋อ มันคือเป็นจังซี่
ให้เลี้ยวพาไปนะหนูน่ะ นั่นน่ะ ย่างไปน้ำพุ่มบอก
โอ้เสียโดดคือมันได้ตี
ย่างไปน้ำพุ่มบอกบลูเบอร์รี่นะ อันบูทน้องน้อยสั่นก็บูทแม่ขวัญจ้ะ บูทแม่ขวัญคน
พูดหน้าหนาวมันก็เลยอัน
บูท บูทแม่ขวัญค่อนข้างยาว
ดีนะไม่เอารองเท้าบูทอีกข้างหนึ่งมาเพราะว่าอีกอันนึงมันแตกแล้วไหม
อ๋อ เปียกคักก็ที่ทำมันแตกเปียก
เปียก
อ้าย
ป้า
คล้องน้ำ
ป้าข้างในป่า
ม้วย
ไม่ค่อยพอ
นี่แหละปีเฮ็ดเฮ็ดสิหลายก็ย้อนน้ำหลายๆสิแหละครับ โอ้นี่หมาก แคนเบอรี่ภูเขานะทุกคนแดงเริ่มแดงแล้ว
มันโดนแดดนะ แดดอยู่ใส่
เริ่มแดงมันโดนแดดแดดที่ใส่ฝนตกตลอด
นี่รักใครชอบใครเก็บเห็ดแดงให้กิน
อย่างยากๆนะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยน้ำนะจ้า
เบิ่งห้างก่อน
เบิ่งทางก่อนค่ะ สิมื่นตลาดสิมื่นตลาด เฮ้ยเริ่มแก่แล้วนะหมากแคนเบอรี่เนี่ย โอ้โห ดกมากนะทุกคน เป็นกุ้มเป็นกอนะ
ว่าจะย่างเขามาจะชั่วโมงนึง
เป็นกุ้มเป็นกอแล้วก็บลูเบอรี่ ย่างไก่เติบนะคะลองดู ป๊าดมองนี่ฮะเป็นปั้นๆอยู่ค่ะ นี่ว่าเป็นปั้นๆอยู่ เสียแต่ตากแล้วมันได้ป่นบลูเบอรี่ไปน้ำค่ะ เพราะว่าบางคนเขาสร้างเขาไก่ ถ้าสร้างบากแดงก็อยากได้แต่หมากแดงซื่อๆสร้างหมากดำก็ได้แต่หมากดำค่ะไม่อยากได้ป่นกันสิเนี่ย
เราเข้าเลยใช่ไหมเนี่ย
จ้ะ มากับนางหน่อยตื่นเต้นตลอด
โอ้ย
โอ
ฝั่งนี้ไม่เคย้ทำบ่อย
ย บื้ยบังดู มีผู้ใดเขาเฮ็ดกันหรอกจังสัน มึงดู ป้าดเผิงขาไล่พี่น้อง มันยาวเป็นเมตร ไม่ขนาดตะกร้าใหญ่ว้ายเห็ดผึ้ง นู่นผึ้งหนึ่งนี่ผึ้งหนึ่ง เห็ดผึ้งค่ะเห็ดเพิงงามๆค่ะโอ้โห ตัดขาให้หน่อย มันสิหนัก บ่เอาเขาจะมาเก็บเห็ดเหลืองวะเจ๊
มีดว่าเขาอันนี้ เออ งามเด้ล่ะ
งามงาม
น้ำอันฝนตกหลายแม่งมากบ่ได้
เออเอาเห็ดเหลืองใส่ตะกร้าหน่อยเออโอ้ยสวย ฝนตกหลายแม่งมากบ่ได้ว่าซั่น หืยหาเบา
แล้วอันนี้ล่ะ
ตัดด้วย
ป้าขาแหม่แน่นปันหยัง พุ่น
พุ่นขางามมากนะทุกคน
มันต้องเอาสีดำๆออกแล้วก่อนไปต้มหรือไม่ต้อง
ใช่ใช่ต้องขูดออกไม่เอาออกก็ได้
เหรอป้าดงามเด้เบิ่งแน่
นี่
ขาแน่นบึ้งมึกอยู่
เงาเป็นเมตรครับโพดโพร
อันนั้นละตายยัง
อันดอกนี่เดี๋ยวเห็ดเพิงตายแล้วครับ แก่แล้วครับ มามาไปน้ำการทุกคนว้าเห็ดเพิงเห็ดเพิง เห็ดเพิงงามมากค่ะ เพิงสวยๆน่ารักน่ารักนะทุกคน โพดโพร อืม ดอกเล็กอยู่แต่ เหลืองแล้วปาดเนี่ย เพราะว่า
ปุ้ยเบิ่งเอาหัวให้เพิ่นเบิ่ง
เออหัวแหว่งค่ะ หัวแหว่งจน
เอ้ยก็สวยอยู่นะ
งามอยู่นะขาก็งาม บ่เฮาก็สิขวมไม้ไปนี่ดอก <laughs> แต่ว่าขอนในป่าน่ะฝนฝนจังซี่อย่าไปเหยียบเด้อค่ะมันมืนมืนเด้อ มันเหมือนต้อยรวยเลยนะ ผู้เมื่อยเรานั่งขาครับ เจ้าปลาหน่อยง่อยโพดอยู่นั่นครับ แม่นค่ะ เห็ดเพิง เห็ดเพิงน่ารักน่ารัก ใช้ตาหาเห็ดเพิงโดยเฉพาะครับ โอ้ยน่ารักมากครับ
ย่างไปทางไหนละเลี้ยวเฮา
สองดอกนะทุกคนมึงดู น่ารักมากน่ารักมาก สุดๆมาโอ้ย สวยมาก โอ้โห สวยมากค่ะ เลิศเลอเลิศเลอเลิศลึ่ง มึงดูมันจะเบิ่ง คือถ้าน้ำดีก็ น้ำดีฝนดีจะประมาณนี้ค่ะ ขนาดนี้ ที่ เถานี้จากเข้าหมดแล้ว เห็ดปลวกค่ะเห็ดปลวก เห็ดปลวกนะทุกคน เป็นดอนเลยเป็นดอนเลยเห็ดปลวกนะ เพราะว่า มาทุกปียุ่มบ่ล่มไหม หัวก็ล่มนี่นะอุ้ยนี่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 เจออยู่ เขาเพิ่งขึ้นเขาเพิ่งขึ้น เจอแล้ว เขาเพิ่งขึ้นน่ะ เดี๋ยวเก็บเห็ดปลวกกันทุกคน เห็ดปลวกนะโอ้โหดู ขาใหญ่อวบมาก เห็ดปลวกเขาจะมีวงแหวนนะทุกคน ขาเขาจะเป็นเส้นๆนะ เนี่ยหัวเขาจะเป็น สีนวลนวลมนมนๆนะ สีเขาออกเหลืองเข้มเพราะว่าฝนตกจัดนะทุกคนตอนนี้ ฝนตกจัดนะ สวยมาก สวยมากค่ะแม่ เลิศค่ะ เบิ่งดู งามจนโอ้ย ว่าเก็บเห็ดปลวกอยู่
ดูว่าเขาเจอเขาเจออะไร
โอ้โห เจอเห็ดผึ้งกลุ่มบักใหญ่เลย กลุ่มบักใหญ่เลยกลุ่มบักใหญ่
อ๋อ สลัดเฮลี่โอ
ครับมีพนักงานลอยขนมครับทั้งนี้ พนักงานลอยขนม
สวยไหม
ป้าเจอตั้งหลายดอกไม่เรียก
โอ้ยข้านเจ้าของก็พอ ก็เลยว่า โอ๊ยบ่เอิ้นหรอก สวยไหม
สวยสวย ปกติเขาจะขึ้นเยอะนะทุกคน ปากกระยางมาเหยียบน้ำมันนี่แหละเหยียบแล้วเหยียบอีก เอา <laughs> เนี่ย เห็ดเหลืองนะ โอ้ขาเขาใหญ่มากนะทุกคน
ตายไหม
ขาเขาใหญ่มากไม่ตายไม่จมน้ำ
เก็บอยู่เหรอ
เก็บสิคะรออะไร
อยาก เจอบานสะพรั่ง
มันสั้นสะพังเนี่ยมันหัวก็ออก มันหัวก็ออกมันหัวก็ออก
เฮ้ยเห็ดผึ้งไหม สะออน
เห็ดเพิง โพดโพกค่ะ เห็ดเพิงที่เต็มคู่เลยพี่น้อง โอ้พี่ หัวก็ออกค่ะเขาเหยียบไม่สิบางเทื่อก็จะโดนหัวเขานะ ดู งามจน งามว่าโอ้ยขาเริ่ม เห็นไหมขาเขาเริ่มช้ำน้ำนะทุกคน ฝนดีเกินก็เป็นจังซี่ มึงดูนี่เห็นบ่อยู่ในน้ำ
โอ้ยช้ำแล้ววันนั้นเราไปเก็บยังไม่ช้ำเลย
เออวันนี้ช้ำหน่อย
อืม คุณพี่ อุ้ยอันนี้
สวยๆค่ะ อันนั้นไม่ช้ำอยู่อยู่โคกอยู่สูงเติบ
เออ
อืม
อันนี้ซ้ำแล้ว
อืม โอ้ยแกงกินได้ทั้งหมู่บ้านแล้วค่ะ ฝอยพร้อม <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ถ้าหัก ไปดอกเดียวก็พอครับเห็นไหมดอกนึงนั่นก็ตายไปแล้ว นี่ได้สองดอกไงเบิ่งดอก เนี่ยเห็ดปวกมิตรรุ่น มิตรรุ่นตุ๊บปุ๊ตุ่มตุ่มไม่ใช่ค่ะที่เห็นเขาขายกันนะโล โลละสองพันกว่าบาทนะทุกคนมันได้อยู่นะถ้ามันสวยน่ะ เพราะบางเทื่อ เนี่ย เขาแข็งแข็งอยู่นะทุกคน ขาเขาแข็ง เห็ดปลวกนะจ๊ะ เห็ดปลวกก็จะคล้ายๆเห็ดโคน เนาะรสชาติมันจะคล้ายๆเห็ดโคลนบ้านเราเนาะ เห็ดโคลนเออเห็ดเห็ดโคนเห็ดปลวกบ้านเฮาอะจ้ะ คล้ายๆกันเห็นไหม สีเนี่ยเขาถือว่าสี ผิดธรรมชาติหน่อยนึงอยู่นะเห็นไหม ฝนฝนหลายน้ำดีค่ะ ดอกใหญ่จนว่ามึงดู ขาใหญ่จนว่าเพียมึงเจ้าเบิ่ง เพียปอด บอกเอฟเลยขาบักเอฟเลยค่ะ โอ้ยสุดนะทุกคน เต็มตาค่ะ ป้านี่เห็ดเขาบ่ชุกชุ่มปานนันใดนะทุกคน โอ้โห โอ้ยนี่ เพราะว่าดอกตูมเห็ดปลวกค่ะ นี่ ที่เขาขายกันน่ะ มิตรรุ่นนี่เขาตัดบ่ยาวน้ำนะทุกคน ตัดตัดสั้นๆเอง เพียงมาเจ้าเบิง พี่น้องเขา เสียนเปียดโอ้ยยุ่งหามค่ะ ใหญ่มาก ขาใหญ่มาก โอ้โหดู ดอกนั่นก็แก้ไปแล้ว บ่บ่เอาพี่พี่ ดอกเนี่ยสีแดงอ่อนๆเนี่ย โอ้โห โอ้โหอือหืออือหืออือหือ นะทุกคนนะทุกคน ได้อยู่นะ ที่เต็ม ลูกพี่เมื่อยแล้วครับลูกพี่ เดี๋ยวแจ่วไปกินด้วยนะ
บอกินโลดหนูทอดพี่ไปเคยไปเก็บตรงเนี้ยมันจะเต็มเลยน่าเห็นไหมดงเต็มเลย
อ่า โอ้เนี่ยเนี่ย
เอาเก็บ เนี่ยทอดแล้ว
สวยๆนะทุกคนเนี่ยเห็ดปวกงามๆ
มาเบิ่งดมมันป๊าดสะอ่อนแต่เพื่อนบ้านเบิดเล่าแหม
ป้าดอนเห็ดปวกคักแน่ค่ะ ไปเดินหาที่เผื่อมีดอกตุมๆพูดทั้ง
เออ
ป้าดมันจะเบิ้ง
นี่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 
อ่ะ
นี่
เนี่ย เบิ้งค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
เห็ดปลวก
เนี่ยดงเห็ดปวกไปหมดเลยนะ
อ่าดงเห็ดปวกเบิ้ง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 พี่
นี่
เออถอนมาดอกนั้น นี่
ได้อยู่สองสามดอกสี่ดอกวะ
ป้าดพี่ โอ้ยเยอะอยู่ดอกตูมเยอะอยู่ค่ะ นี่ดอกตูมหลายอยู่ดอกตูมหลายอยู่
แล้วอันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมเห็ดเบื่อ
อืมดูออกนี่
อ๋อ
เห็นไหม
มันก็ต้องเป็นสีขาว
ใช่มันนวลนวล โอ้โหดูทุกคน โอ้ย
พี่
โอ้ยงามงามเจอดอกตูมแล้ว
โลละเจ็ดร้อยเด้อ
เออโลละเจ็ดร้อยโลละสองพันกว่าบาทอะพี่น้องคิดเบิ่ง ดอกนี้ไม่ได้นะ โอ้โห้
โอ นี่นี่นี่
เดี๋ยวอวบคัก
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
นี่ดอกเจ็ดร้อยส่วนมาก
อวบอวบคักพี่ค่ะ
นั่นนี่ เรื่องแน่พี่พี่พี่คุณ
พี่พี่โอ้โห เยอะมากเยอะมาก เสียดายมากพ่อเขาซาไปน้อยนึงค่ะ
ชวนมาตั้งนานเราไม่มา
เมื่อไหร่
เอาหนูชวนพี่ว่าไปดูเห็ดปวกตรงที่พี่กับโทมัสเคยไหม
อ๋อ ก็ชวนเราก็ไปโน่นดอนมันก่อนเด้ โพดโพดค่ะ เห็ดปลวกเรา เต็มตาเรา โอ้โห หลายคัก เป็นแสนเนาะเห็ดปลวกเขา
เสียดายเนาะ
เออเสียดายมากเห็ดปลวกเห็ดปลวกเห็นไหม กักซากอยู่สั่นแก่หมดแล้วเพิ่งนี่ มันนี่ก็ เห็ดเพิ่งเห็ดเพิ่งงามมาก
สวยจังเลย
สวยมากค่ะเพิ่ง
ป้าพื้นกับเห็ดเผิงบ่ เต็มนึงค่ะนะ
อุ้ย บอ <laughs> น้องน้องคนบอกว่าบอเดอร์ <laughs> ท่านที่ท่านใด
วนหลาย
โอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อนี้แค่นี้ก่อนนะคะ
หาทางออกก่อน
หาทางออกก่อนน้องกับอ้ายหลงป่า <laughs> โอเคค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน